สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเคยทานกันบ้างไหมครับนี่คือลูกของฟักข้าวนะครับคุณผู้ชมนะครับซึ่งเป็นพืชที่สมัยก่อนขึ้นอยู่ตามป่าร้อนชื้นทั่วไปนะครับโดยเฉพาะแถวๆบ้านผมนะครับตามบริเวณริมคลองนะครับก็จะมีต้นฟักข้าวขึ้นอยู่นะครับแล้วก็จะเลื้อยไปตามต้นไม้นะครับฟักข้าวมันเป็นไม้เลื้อยนะครับคุณผู้ชมลักษณะของลำต้นหรือเรียกว่าเถาเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับต้นเสาวรสเหมือนกันแทบทุกอย่างกันเลยทีเดียวแต่ต่างกันที่ลูกของเขานะครับเพราะลูกของเสาวรสนะครับเขาจะไม่มีตะปุ่มตะป่ำหรือเขาจะไม่มีน้ำหนามอะไรต่างๆนะครับแต่ลูกของฟักข้าวนะครับลูกเขาจะมีหนามนะครับและเสน่ห์ของฟักข้าวก็คือเวลาเขาสุกจะเป็นแบบไหนคุณผู้ชมนะครับสีสันจะสดใสและสวยมากๆเรียกว่าเห็นสีสันแล้วแทบไม่อยากทานกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะครับสามารถนำไปผ่าและฟักเอาเฉพาะไส้ในของเขานะครับเอาไปผสมเป็นเครื่องดื่มอะไรต่างๆได้หลากหลายอย่างกันเลยตามที่ชอบกันเลยนะครับและยอดอ่อนนะครับยอดอ่อนก็สามารถที่จะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกเอาไปแกงส้มเอาไปผัดอะไรต่างๆสามารถทานได้หมดทั้งต้นกันเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นพืชที่สารพัดประโยชน์นะครับต้มผัดแกงทอดอะไรได้หมดนะครับต้มจิ้มน้ำพริกนี่อร่อยสุดๆผมชอบมากๆนะครับคือเสาวรสทานได้ยังไงนะครับฟักข้าวทานได้เหมือนกันกับเสาวรสทุกอย่างนะครับวิธีการทานก็จะคล้ายๆกันและนี่คือผักป่าดีๆและแสนอร่อยที่ชื่อว่าฟักข้าวครับ